กฐินพระราชทานพระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองนะคะ 2564 รุ่นนี้นะคะ พิธีดีมากๆนะคะ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ พระราชทานผ้ากฐินทอดถวายให้กับวัดโพธิ์ทองนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม 2564 นะคะ ถือว่าเป็นพิธีที่ดีแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครได้มีไว้ในครอบครองนะคะ อีกหน่อยน่าจะหายาก แล้วก็ราคาน่าจะเล่นหาไปไกล เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ บางคนก็บอกว่าบูชาครุฑแล้วเจริญในหน้าที่การงานนะคะ ติดต่อธุรกิจ ก็คือราบรื่นเลยนะคะ ถ้าสนใจขอบูชาได้เลยกับสหพระเครื่องนะคะ เปิดทุกวันที่แฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะคะ 0615858999 บูชาครุฑแล้วร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนนะคะ สาธุค่ะ